ถ้าไม่เชื่อตามผมมาครับ บริษัท TLB Thailand ออกแบบผลิตทำการตลาดและจัดจำหน่ายสินค้ากลุ่มสุขภาพและความงามในช่องทางการขายต่างๆ ณ ปัจจุบันเรานำเข้าสินค้าจากประเทศพันธมิตร ซึ่งประกอบด้วยเกาหลี จีน และฮ่องกง ปัญหาที่เจอเราใช้โปรแกรมทั่วไปเพื่อจะ run business ในส่วนต่างๆ จุดที่ต้องเปลี่ยนมีลูกค้าออเดอร์สินค้า เราก็รีบตรวจดูเข้าไปในระบบมีสต็อกอยู่ เราก็รีบ confirm ลูกค้าไปเพราะเป็นโอกาสทางธุรกิจ แต่วันรุ่งขึ้นเราเข้าไปที่หน้าคลังสินค้าตัวนั้นกลับไม่มีเลย จนผมได้ใช้ซอฟต์แวร์ไทยที่เข้าร่วมโครงการ Total Solutions for SME ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สำหรับโปรแกรมที่ผมใช้อยู่นะครับ ประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกัน 1 คือโปรแกรมด้านสำนักงาน ใช้สำหรับการออกเอกสารทั่วไปรวมถึงการทำ Presentation เพื่อจะไปนำเสนอสินค้าให้กับลูกค้า 2 โปรแกรม POS ใช้ในการซื้อขายสินค้ารวมถึงการบริหารจัดการสินค้าในคลัง และ 3 โปรแกรมด้านบัญชีออนไลน์ นอกเหนือจากการทำให้การทำบัญชีของผมง่ายขึ้นแล้ว ผมยังสามารถส่งงบการเงินไปให้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้โดยตรงด้วย ผมเชื่อว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของธุรกิจคือเวลา การใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยในการบริหารจัดการให้รวดเร็วขึ้น รวมถึงลดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยทำให้ผมมีเวลาเอาไปโฟกัสกับงาน เช่น การวางกลยุทธ์การขาย การวางแผนการตลาด รวมถึงการนัดลูกค้า เพื่อจะหาความต้องการที่แท้จริง กลับมาพัฒนาสินค้าหรือบริการที่ตอบโจทย์เขาอย่างดีที่สุด หลังจากที่ผมเอาโปรแกรมมาใช้ร่วมกับการบริหาร หลักสำคัญคือมันทำให้ผมเห็นภาพของธุรกิจได้ชัดขึ้น และก็กว้างขึ้น ส่งผลให้การบริหารเรื่องของรายได้ การบริหารเรื่องของค่าใช้จ่าย รวมถึงการจัดการสินค้าในคลังเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญซอฟต์แวร์พวกนี้ทำให้ผมเห็น Data แบบ Real Time เพราะฉะนั้นเวลาเกิดปัญหาขึ้น ผมก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้อย่างตรงจุดสำหรับ SME บางท่านนะครับ ที่อาจจะยังกลัวการใช้ซอฟต์แวร์ ผมอยากยืนยันตรงนี้เลยว่าหลังจากที่ผมใช้แล้ว มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อการวางรากฐานธุรกิจในอนาคต ก็เลยอยากจะขอถือโอกาสนี้ เชิญชวน SME ทุกท่าน สมัครเข้าร่วมโครงการ Total Solution for SME ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพื่อใช้ซอฟต์แวร์ไทยในการบริหารธุรกิจอย่างครบวงจร